กระแตจะอยู่ทุกที่เลยแต่โครงสร้างแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันแดงลพบุรีเวลาโตก็คือโครงสร้างใหญ่ขนยาวและแน่น
ค่ะ อ่า ค่ะ
ฉลาดฝึกได้ง่าย ถ้าตัวนี้จะเป็นเผือกสระบุรีนะคะ เวลาโตขึ้นขาวเหลือง
ค่ะ
ก็คือเป็นวัยที่กำลังซนเลยกำลังเลี้ยง
ค่ะ
ส่วนข้างในก็จะมีเป็นอ่าถ้าสีชมพูจะแจ๊ดนั่นจะเป็นเผือกสระบุรี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร วันนี้เราจะมาอัปเดตราคากระรอกที่ร้านเจ๊ไลลา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านกระรอกเจ๊ไลลานะคะอ่าอันนี้ชุดนี้จะเป็นกระแตนะคะ
ค่ะกระแต เยอะเลยอ่ะ
กระแตมาใหม่อะค่ะเพิ่งลงมาจากเครื่องเลยสดๆร้อนๆ
ค่ะ <laughs>
อันนี้จะเป็นกระแตอุทัยนะคะ สีจะเข้มๆ
ค่ะ กระแตนี่จะมีมาจากที่ไหนบ้างคะ
กระแตจะมีทุกที่เลยค่ะ มีสระบุรี
ค่ะ
มีอุทัย
ค่ะ
อ่ามีอ่าราชบุรี แล้วก็ชลบุรีอะค่ะ ก็คือมีทุกที่กระแตจะอยู่ทุกที่เลยแต่โครงสร้างแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อ่า จะต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะต่างกัน อย่างกระแตใต้ก็จะไม่สวย
อ๋อ
ก็คือตัวจะเล็กสีจะอ่อนแล้วก็น่าจะแหลมมาก
ค่ะ อันนี้คือของที่ไหนนะคะ
อันนี้ของอุทัยน่าจะสวยน่าจะกลมหน่อยอะค่ะ น่าจะไม่ได้แหลมมากมาย
ค่ะ
ส่วนสีสันก็คือจะสีสันจัดจ้านสวย
อายุเท่าไหร่กันแล้วคะเนี่ยไซส์เนี้ยเยอะเลยนะวันเนี้ย
ไซส์นี้จะมีอายุเริ่มต้นตั้งแต่สามสัปดาห์ถึงสองเดือนค่ะ
ค่ะ หลับมาก ป้อนแล้วเหรอคะ อันนี้ป้อนอะไรคะ
ไม่ได้ป้นเลยค่ะอันนี้จะเป็นกระแตใหม่ที่คนหาหาจากป่าแล้วส่งขึ้นรถมาให้เรา
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็เลี้ยงกันได้ถูกต้องตามกฎหมายนะ
เลี้ยงได้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ร้านนี้จะขายแต่ของถูกกฎหมายนะคะ
ค่ะ
ผิดกฎหมายไม่เอารวยไว
ค่ะ <laughs> แล้วที่หนูเห็นเขามีสีต่างกันล่ะคะ
สีต่างกันก็จะมียังไงคะ สีเข้ม
ค่ะ
สีอ่อน
สีแดงแดง
อ๋อ ถ้าแดงจะเป็นหลักสีอะค่ะ เป็นกระรอกแดงท้องขาว
อ๋อ มีกระรอกปนอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ มาจากอุทัยสีก็จะสดหน่อย
อ๋อ หนูนึกว่าเป็นกระแตทั้งหมด มีกระรอกด้วยแล้วราคาของกระรอกกระแตในกรงนี้เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ อ่ากระรอกกับกระแตราคาจะต่างกันนะคะ ถ้าช่วงนี้มันจะเป็นฤดูเพาะสุดท้ายราคาจะขยับขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างกระแตเริ่มต้นอยู่ที่ตัวละสองร้อยบาท
ค่ะ
แล้วก็ส่วนกระรอกแดงอันนี้เดี๋ยวเราไว้อธิบายพร้อมกระรอกหลากสีข้างล่าง
ค่ะ อ๋อ นี่มีรวมทั้งกระรอกแล้วก็กระแต
ใช่ค่ะ
ค่ะ ราคาก็เริ่มต้นที่
อ่า ถ้ากระแตเริ่มต้นสองร้อยค่ะสองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ
สองร้อย ไซส์นี้นี่มือใหม่เลี้ยงได้ไหมคะ
ไซส์นี้ถ้าเป็นมือใหม่นะคะ เราจะแนะนำเป็นหนึ่งอ่าหนึ่งเดือนขึ้นไป
ค่ะ
ก็คือจะเลี้ยงง่ายเพราะกระแตกินง่ายเลี้ยงเก่ง เลี้ยงง่ายมาก
ค่ะ
ก็คือกินเก่งเลี้ยงง่าย ปัญหาอื่นก็จะไม่ค่อยมีเหมือนพวกกระรอก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
ถ้ากรงนี้นะคะกรงนี้จะเป็นกระรอกเผือกสระบุรีกับอ่าเทาภูเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสีจะออกนวลออกชมพู แต่จะมีเผือกแท้อยู่สามตัว ก็คือเวลาโตจะถอดขาวเหลืองเลย
ค่ะ
แต่ที่เหลือก็จะเป็นออกเทาชมพูเทานวลๆนะคะ ไซส์นี้จะเป็นไซส์เดือนครึ่งนะคะ เหมาะกับมือใหม่
ค่ะ
ก็คือสามารถทานกินเองได้เลย ไม่ป้อนนมก็ได้นะคะ
ค่ะ
เป็นวัยที่กำลังซนกำลังน่ารักเลย
<laughs> กำลังซนกันเลย
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ราคาปรับแรงขึ้นนะคะ เป็นฤดูที่สามแล้วไม่มีของแล้วค่ะ
ค่ะ ฤดูที่สามก็หมายถึงว่าของเริ่มจะไม่ค่อยมีแล้ว
ใช่ค่ะ
มีน้อยลง
ใช่ค่ะ มีน้อยมาก บางอาทิตย์อาจจะมีแค่เจ็ดตัวแปดตัวอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ
ราคาตอนนี้ไม่อยากจะเอ่ยเลยเอ่ยไปกลัวจะตกใจมาก ก็คือเผือกสระบุรีตอนนี้เราเปิดอยู่ประมาณพันห้า
<laughs> ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเทาชมพูเทาภูเขาก็จะเปิดอยู่พันสองราคาต่อรองได้นะคะ
ยังมีราคาส่งอยู่ไหมคะ
ราคาส่งจริงๆเราไม่ค่อยเน้นส่งแล้วมันแรงมากลูกค้าที่รับไปขายเขาไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็จะเป็นขายปลีกไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่วันนี้เราก็ยังถือว่ายังได้เจอกันเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่เยอะค่ะ อันนี้เตรียมมาเฉพาะครอบครัวโอลิโดยตรงเลยค่ะ
อาทิตย์นี้ยัง
ปกติไม่ค่อยมีของ
ค่ะ ค่ะ
ยัดเยียดส่งลูกค้าหมด
<laughs> ปกติเนี่ยเยอะที่สุดกระรอกเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนไหนคะ
ถ้าเยอะสุดก็จะเป็นกุมภาค่ะราคาก็คือจะถูกมากด้วย
ค่ะ
ถูกกว่ากันแบบครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
ครึ่ง ช่วงนี้ราคาก็อาจจะสูงขึ้นเพราะว่ากระรอกจะมีน้อยลง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้ากรงนี้นะคะกรงนี้จะเป็นกระรอกแดงท้องขาว แต่ส่วนใหญ่จะมาจากลพบุรีนะคะ
ค่ะ
สีจะสวยจัดจ้าน แต่เวลาโตนะคะ เขาจะออกเป็นอ่าหน้าขาว ก็คือจะเป็นแดงหน้านวล เหมือนหน้าปะแป้ง
ค่ะ
สีสวยค่ะ สวยทุกตัวเลย โครงสร้างจะใหญ่ ขนจะแน่น ถ้ากรงนี้ก็จะเป็นอายุหนึ่งเดือนครึ่ง
หลับตอนเนี้ย
ก็สามารถกินเองได้เลยปล่อยเล่นได้
ค่ะ
ฝึกได้ง่ายค่ะ
ค่ะ
เหมาะมากสำหรับมือใหม่
อ๋อ ถ้ามือใหม่ก็รับได้นะไซส์นี้
มือใหม่รับได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่มือใหม่แม่ค้าก็รับมีการดูแลนะคะ
ค่ะ
ตลอดยันอายุไขเลยค่ะ ของกระรอกนะคะ
ค่ะ หมายถึงว่าให้คอยให้คำปรึกษาได้ตลอด
เพราะว่า ใช่ใช่ให้คำปรึกษาได้ตลอดเลย ร้านเจ๊ไลลานี่เหมือนกับอ่าญาติสนิทมิตรสหายเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะคะ
ค่ะ ของเจ๊สามารถส่งต่างจังหวัดได้
ส่งได้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมันจะมีค่าจัดส่งนะคะ
ส่งได้ทุกจังหวัดนะ ค่ะ
ค่าจัดส่งนี้เราคิดตามความเป็นจริงเลยก็คือค่ารถนี่ลูกค้าต่อไม่ได้นะคะ
ค่ะ
คือต่อไม่ได้เลยเพราะว่าแม่ค้าไม่ได้กินแม้แต่สิบบาท มีแต่บางจังหวัดแม่ค้าต้องออกให้ด้วยซ้ำ
ค่าขนส่งก็คิดตามที่ขนส่งเขาคิดนะคะ
เพราะว่าคิดค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
งั้นงั้นมาต่อราคากระรอกเจ๊
ต่อราคากระรอกได้เลยลูกค้าอยากได้ราคาเท่าไหร่ต่อได้เลยค่ะ
อ่า <laughs> ค่ะ แต่ค่ารถต่อไม่ได้
คือค่ารถต่อไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนกระรอกเนี่ยคือเสนอมาเลยอยากได้ราคาไหนให้ได้คือแม่ค้าจะตอบว่าได้ ถ้าไม่ได้ก็คือซื้อร้านอื่น
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แดงตอนนี้เปิดหน้าร้านอยู่แปดร้อยห้าสิบค่ะเจ็ดร้อยก็ขายแล้วแต่อารมณ์แม่ค้าหรือแล้วแต่ลูกค้าคนซื้อถ้าหล่อมากก็ให้ฟรีหล่อน้อยก็คิดไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ค่ะ <chuckles>
ค่ะ ถ้ากรงนี้จะเป็นกระรอกเทาท้องขาวนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะมาจากลพบุรีเหมือนกัน แต่ว่าจะแยกสี ก็คือถ้าเป็นช่วงตอนล่างสีเขาจะออกเทาดำๆ แต่ถ้าเป็นลพบุรีตอนบนก็คือขึ้นไปเขตสมอคอนจะเป็นออกชมพูชมพูเหมือนกรงแรกที่เราดูอยู่นะคะ อันนี้โครงสร้างก็จะใหญ่อายุประมาณหนึ่งเดือนครึ่งหรือเกือบสองเดือน เหมาะสำหรับมือใหม่กินกล้วยกินผลไม้เองได้ค่ะ ถ้าตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกระรอกของอ่าเขตท่าต่อ
ค่ะ
ก็คือเป็นเขตติดกับลพบุรี แต่เป็นช่วงตอนล่าง สีสันก็จะเข้มขึ้น
อ๋อ
เวลาโตจะเป็นหางเทาท้องขาว
อ๋อ ก็จะแตกต่างกันไปเลยตามพื้นที่
ใช่ค่ะ ใช่แตกต่างสีใช่ค่ะ แต่ว่าโครงสร้างคือใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
เวลาเลี้ยงขนก็จะยาวแล้วฟูแน่น
ค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ
อันนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่กันบ้างคะ
อันนี้เริ่มต้นปล่อยเปิดอยู่หน้าร้านก็อยู่เก้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ราคาก็ต่อรองได้ค่ะ แต่ราคาคือเปิดยืนยืนพื้นเลยก็จะอยู่ประมาณนี้
ค่ะ
ส่วนราคาแล้วแต่ลูกค้าจะต่อเจ็ดร้อยหกร้อย
ค่ะ
ก็ให้ได้ก็ให้
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะราคาต่อรองกันได้คุยกันได้
ค่ะ
ค่ะ ถ้าข้างล่างนี้จะเป็นเราตัดเทาออกไปเลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแดงท้องขาวนะคะ เป็นไซส์สองเดือนถึงสองเดือนนิดๆ ก็คือไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่เริ่มดื้อ
ค่ะ
เริ่มดื้อก็คือแต่ถามว่าฝึกได้ไหมยังฝึกได้อยู่นะคะ
อ๋อ
เพราะว่าน้องอายุยังไม่เยอะ
ค่ะ อ่ายังฝึกได้
อันนี้จะเป็นแดงของลพบุรี แล้วก็รู้สึกจะเป็นแดงอ่างทองจะมีอยู่สองตัว
ค่ะ
ที่เหลือก็จะเป็นแดงลพบุรีเวลาโตก็คือโครงสร้างใหญ่ขนยาวและแน่น
ค่ะ
ฉลาดฝึกได้ง่าย
ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ
ราคาเหรอคะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ห้าร้อยบาท
ค่ะ
แต่ราคาก็ต่อรองได้ค่ะ เปิดหน้าร้านเราจะเปิดอยู่ราคานี้เลย
ค่ะ กินกล้วยเองได้แล้วใช่ไหมคะไซส์นี้
กินผลไม้เองได้เลย แต่ถ้าเราไปแบบไปฝึกเราก็หัดให้น้องกินนม ก็เปอร์เซ็นต์ที่จะเชื่องติดเราก็จะมีอยู่แค่ประมาณหนึ่งถึงสองวันเอง
ค่ะ
แต่ถ้าเราเอาไปเลี้ยงแล้วใส่กรงให้กินแต่ผลไม้ แล้วเอามือไปล้วงจับเขาในกรง เปอร์เซ็นต์เชื่องจะมีแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงสิบ
อืม ก็คือหมายถึงว่าถ้าเราเอาออกมาเลี้ยงด้วยจะ
ใช่ต้องเอามาเล่นเอามาเลี้ยงเอามาลูบเอามาคำเอามาจับเล่นบ่อยๆเขาจะมีโอกาสเชื่องสูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณวันถึงสองวันก็เชื่องแล้วค่ะ ถ้ากรงนี้กรงนี้จะมีเป็นเผือกสระบุรีหนึ่งอยู่หนึ่งตัวนะคะแล้วก็เป็นเทาสระบุรีหนึ่งตัว
ค่ะ ค่ะ
เทาลพบุรีหนึ่งตัว
ไซส์นี้อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ไซส์นี้อายุสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนแล้วค่ะถ้าอย่างสีเทาตัวนู้นจะอายุสามเดือน
ค่ะ โอ
ก็คือไซส์นี้ไม่แนะนำให้เอาไปฝึก
้ กำลังซนเลย ค่ะ
แนะนำให้ไปเลี้ยงใส่กรง
ค่ะ
คือรอผสมพันธุ์ได้แต่ถามว่าจับเล่นในกรงได้ไหมได้ค่ะไม่กัด
ค่ะ
แต่ออกมามีโอกาสหนีสูงค่ะ
อายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มผสมพันธุ์คะ
อายุเจ็ดเดือนขึ้นไปน้องจะเริ่มอ่ามีปฏิกิริยาก็คืออยากจะผสมพันธุ์แต่ว่ายังไม่ติดลูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กระรอกจะติดลูกก็ต่อเมื่ออายุครบสิบสองเดือนหนึ่งปีถึงจะติดลูกใช่ค่ะ
หนึ่งปี ค่ะ
แต่ช่วงเจ็ดเดือนนี้จะมีเริ่มทับกันเริ่มปีนกันขี่กันนะคะ
ค่ะ แล้วการให้ลูกของเขานี่คือยังไงคะ
ถ้าเกิดว่า
เยอะไหมคะ
เขาให้ลูกจะไม่เหมือนพวกหนูนะคะให้ลูกคอกแรกจะมีแค่หนึ่งตัวเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
คอกสองก็จะมีสองตัวคอกสามก็สองตัวแต่พอเริ่มแก่ปุ๊บอาจจะมีแบบโบ๊ะทีเดียวเลยสามตัว
อา อา
อาจจะมีถึงสามตัวค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะอันนี้
ถ้าเป็นเผือกสระบุรีนะคะขายอยู่พันสองค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเทาตัวนู้นจะอยู่ที่ห้าร้อยบาท
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นเทาภูเขาเทาสระบุรีตัวนี้จะอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้ากรงนี้นะคะกรงนี้จะมีอายุสองเดือนถึงสองเดือนครึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นกระรอกที่มาจากลพบุรีก็จะมีตอนบนกับตอนล่างตอนล่างก็จะเป็นสีเข้มถ้าตอนบนจะออกสีนวลขนโครงสร้างคือใหญ่
ค่ะ
แล้วเวลาน้องโตเต็มวัยก็จะขนแน่น ไซส์นี้ก็คือสามารถฝึกได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็คืออายุน้องยังไม่เยอะบางตัวอาจจะสมบูรณ์หน่อยดูตัวใหญ่แต่อายุยังน้อยใช่ค่ะ
อาตัวใหญ่ ค่ะ
แต่บางตัวดูตัวเล็กแต่แกนมันจะมีกระรอกที่ว่าไม่สมบูรณ์มาจากในป่า
ค่ะ
กับสมบูรณ์ ก็คืออย่างตัวเนี้ยจะฝึกยากมาก
อืม เขาเหมือน
ใช่ตัวนี้จะดื้อ
ชิ เขาดื้ออะ เขาซนตลอดเลยนะ
ใช่ค่ะ
แข็งแรงอะ กระโดดไปกระโดดมา เนี่ย
ถ้าอย่างนี้ก็จะมีเป็นบางตัวที่สามารถเอาไปฝึกได้ใส่โซ่แล้วก็เล่นกับเขาให้กินนมแต่บางตัวก็แนะนำใส่ในกรงเลี้ยงสวยงามหรือเลี้ยงผสมพันธุ์
ๆตัวเนี้ย ค่ะ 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 แต่ละสายพันธุ์เนี่ย การเลี้ยงดูจะต่างกันไหมคะ ความยากง่าย
แต่ละสายพันธุ์ก็คือการเลี้ยงดูจะเหมือนกันเลยเหมือนกันเด๊ะๆไม่ว่าจะเป็นกระแต
ค่ะ
กระรอกหลากสีหรือเผือกหรือเป็นแดงชนดำชนวิธีการเลี้ยงก็คือเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่นิสัยแต่ละแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ ดื้อซนอาจต่างกัน
ใช่ค่ะอย่างกระรอกเขาจะมีนิสัยดื้อซนกัดแทะนู่นนี่นั่น
ค่ะ ค่ะ อา
ส่วนกระแตจะมีนิสัยที่เชื่องติดคนจะเดินต่ำ
ดูที่สายพันธุ์หรือว่าอยู่ที่ตัว
อยู่ที่ตัวอย่างอ่าอยู่ที่สายพันธุ์ค่ะอย่างกระแตเนี่ยยังไงก็เชื่องล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ่า ค่ะ
เพราะกระแตเป็นสัตว์ที่ว่าติดคนมากแต่ว่าเพียงแต่รูปลักษณ์เขาไม่สวย
อ่า
เขาจะดูขี้เหร่แต่กระรอกหลากสีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะมีความซนซุกซนไต่ตามตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ร้านมาวันอะไรบ้างนะคะที่
ร้านจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะอยู่ตรงเจเจมอประตูสี่
ค่ะ ออกจาก เจ เจ มอ ประตูสี่ก็จะเลี้ยวซ้าย
ประตูสี่เลี้ยว ซ้าย ค่ะ
ค่ะ ก็จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วช่องทางติดต่อเจ๊ไลลานี่ก็คือ
ก็จะมี เฟซบุ๊ก
ค่ะ
เป็นกระรอกเจ๊ไลลาเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอ่า ไอ ดี ไลน์ ก็คือเป็นเบอร์โทรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรก็จะอยู่ที่ ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
สามเจ็ดสาม ห้าแปดสี่เก้า ค่ะ
ค่ะ